เฮ้ย แซงแล้วเนี่ย
อ๋อ
ขับ ฉันเริ่มเห็นแล้วว่าฉันอยากได้อะไร
นี่ไงกระเป๋า
ฉันอยากได้เสื้อบาสเล่นฟิตเนส ฉันจะได้ไหม380
อ๋อ
บาทมันหาดิ
ไม่ได้หรอก
challenge พังหมด เอาเร็วพอ38 บาทซื้ออะไรได้
ไม่ ไม่มีทาง
ซื้ออะไรได้
มูมู่เต้าหู้สตอรี่
สตอรี่ซีซั่น2
ครับ
อย่ามาจับ
ขอจับหน่อยดี
อย่ามาจับ Good morning ทุกคน
Morning อะไรนี่บ่าย 2แล้ว
สวัสดีครับ
ครับ เฮ้ย เสียงเข้า
<laughs>
ขับเบาๆหน่อย
เวอร์มาก เรากำลังจะไปไหนกันจ๊ะ
ตีกอล์ฟ
ร้อนไม่ไป
วันนี้ก็จะพาฉันไปตึกแดงไม่ใช่หรือไง นี่จะไปตึกแดง
ใช่ วันนี้เราจะไปตึกแดงกันนะครับ ตึกแดงจตุจักรเป็นแหล่งรวมสินค้าวินเทจ
Yes
เนาะ คือไปเนี่ย เอาจริงๆไม่ได้คาดหวังว่าจะได้อะไร เพราะว่ามันเป็นที่ที่คาดหวังไม่ค่อยได้
เฮ้ย จะว่าไปมันก็คือที่ที่เราไปเตรียม ของเพื่อถ่ายโปรดักชั่นเลยนะมึง
ใช่ แต่ว่า ส่วนมากมันจะไม่ค่อยตรงเล็บหรอก
เอ้า
มันจะแบบว่า อยากได้ประมาณเนี้ย
ประมาณนี้
เออ ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นตลาดวินเทจไง ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็คัดมาแล้วอยู่นะ แล้วก็สบายด้วย
จะบอกว่าไม่เคยไปมาก่อน คือแม้เป็นเด็กเกษตรไม่เคยรู้จักคำว่าตึกแดงจนกระทั่ง
จนกระทั่ง อืม ฉันพาไปใช่ไหมหนหนึ่ง
แกพาไปหนหนึ่งตอนแรกเดินและ
<laughs>
แลกชีวิตมาก
เออ
คือถ้ารู้ว่าวันนั้นน่ะ จะใส่รองเท้าผ้าใบไปรองเท้าวิ่งแล้ววันนี้ฉันเตรียมพร้อมไหมใส่รองเท้าวิ่งมาแล้ว
โอ้โห
ตอนนั้นจำได้ว่าโอ้โห ลากสู้ชีวิตเกินแบบปวดขาเดินแบบ
อ่ะ
สุดอะ
แต่มันก็ทำให้ได้รู้ไงว่าในตึกนั้นนะมันมีข้าวของประมาณไหนแล้วถ้าสมมติว่าเราอยากใช้อะไรเนี่ยเราก็อาจจะนึกถึง
ใช่มัน ใช่มันเดินเฮ้ยมันก็แบบเป็นของวินเทจที่เราแบบ
ถูกไหมล่ะ มันก็มีอะไรอย่างนี้
ที่เราแบบ ยูเนียนมันไม่มีอ่ะ หรือว่าแบบเนี่ยห้างที่อื่นมันเป็นสไตล์ที่แบบ
ถูก
มันต้องที่นี่อ่ะ
ใช่แต่มีอีกที่หนึ่งนะที่แบบว่าสายแฟร์ชอบไป
เออก็
แต่ว่ามันค่อนข้างทรหดมาก
คือ เราหดกว่านี้อีกเหรอ
ทรหดแบบ ร้อนแบบ ร้อนเลยอะ ตลาดโรงเกลือกับตลาดปัฐวิกรณ์ คือพ่อค้าแม่ขายจากที่เนี่ย
อ่า
บางส่วนก็ไป select ของมาจากที่นั่นนะ
อ๋อ
เออแต่ว่าด้วยความ mass ของมันอะตึกแดงอะราคาก็แบบ
อืม
ช่วงนี้นะ ไม่ใช่ช่วงนี้หรอก ช่วงที่นั้นเร็วๆเนี้ยนานๆมาเนี้ย
อ่า
ปีสองปีเนี้ย
อืม
ราคาแอบแรงขึ้นนะ ถ้าเทียบกับตอนที่โอ้โหขับอย่างนี้คุณพี่ตายเลย
ปรับราคาขึ้น พี่คอมเลนมาก
เออ
เขาบอกว่าถ้าจะ คบใครเข้ามาในชีวิตต้องดูตอนเขาขับรถ
หรอ
ว่าเขาขับรถเป็นยังไงถ้าเขาต้องเป็นคนแบบใจเย็นไหมหรือว่าเฮ้ยแซงแล้วเนี่ย
เออ อ๋อ
ขับ อย่างเงี้ยอย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้
แกก็เป็นอย่างนั้นนะ แก ก็เป็นนะ
เอาอย่างนี้ไม่ได้ <laughs> นั่นแหละเอาเลยไปตึกแดงแต่ว่าก่อนไปตึกแดงขอไปแวะร้านนี้ก่อน
เป็นนะ ขอไปเติมพลังกันก่อนเนาะ
อยากกินมัทฉะมาก
ซึ่งแกกินไปแล้วนะ
ใช่ ก็คือตอนเนี้ย ในฟีดมีแต่มัทฉะ เต็มไปหมด จนแบบจะซื้อให้ได้ก็เลยไปซื้อมาแหละ
<coughs> แต่แล้วเราก็เลย จะไปหามัทฉะกินกันก่อนนะจ๊ะ
ใช่อยู่ใกล้ๆเห็นมีร้านหนึ่งร้านดัง
คือวันนี้จะพาทุกคนมาตะลุยดูว่าแบบว่า <coughs> ตึกแดงนี่มันคือเป็นยังไงอะไรยังไง คือเชื่อว่า หลายๆคนอาจจะเคยมาแล้ว แล้วก็จะมีหลายคนที่ยังไม่เคยมา
นี่คิดว่า ทุกคนที่ดูน่าจะ นอกจาก inter fan น่าจะสักคนไทยสัก 90% นะน่าจะเคยมาแล้วตึกแดง
อืม ใช่ อะไรอย่างนั้น
ซึ่งใน 10% นั้นก็คือพี่บิลลี่ที่ไม่เคยมา
ทริคเลยนะ อย่าคาดหวังมาแล้วอย่าคาดหวัง
เอ
ในการได้ของอะไรที่มันเป็นของวินเทจเนี่ย
อใช่คาดหวัง
ถ้ามันใช่อ่ะ ก็ใช่เอง
เห็นมันเห็นปุ๊บมันจะแบบ
ใช่อุ้ยอันนี้แหละอันนี้แหละอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะใช่เองทุกคน
จริง
แบบอย่าคาดหวังเยอะ
จริง
แล้วก็ถ้าไม่ได้ของก็ไม่ต้องนอย มาแล้วไม่ได้เลยอย่าผิดหวัง ด้วย
ไม่คาดหวังจะไม่ผิดหวัง
เพราะว่าอย่างน้อยเราได้มาเดิน วันหนึ่งถ้าเราต้องการใช้ เราก็ได้รู้ว่า
มันอยู่ตรงนี้
มันเคยอยู่ตรงนี้เนาะอะไรอย่างงี้ คือช่วงนี้อากาศแปลกๆ เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝน เดี๋ยวอะไร
ต้องรักษาสุขภาพเลยลูก
งงไปหมดจะบ้า
มันจะตีกัน
รอเจอกันนะทุกคน
ร้านมัทฉะ
เดี๋ยวถึงมัทฉะแล้ว ถ่ายให้ดูว่าเราจะกินเมนูอะไร ถึงแล้ว
คนเยอะมาก
มัทฉะลาเต้ light brew
อ่ะอันนี้จะเป็นร้านแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ deep deep ขึ้นไปอีกใช่ไหมมันจะมี light มี เลือกเซตเลือกอะไรแบบ ก็เหมือนกาแฟอยู่นะหมายถึงว่ากาแฟเวลาไปร้านกาแฟอย่างเดียวอะมันก็จะมีแบบให้เลือก
อืม
คั่วนู้นคั่วนี้อันนี้ก็คือ
อืม อ๋อ แล้วก็มีมัทฉะกับผลไม้ต่างๆโซดา
นี่จะมี โฮจิชะด้วย
อ๋อ
จะออกแบบติดไหม้ๆหน่อย
ไม่มีของหวานด้วย
นี่เมนู signature มั้ง
เจลาโต้
ไอ้ที่เราดู
signature ฉันว่าอยู่อันบนเลยแหละ ฉันกินอันนี้แหละ เอาล่ะตอนนี้ กำลังถกเถียงกันอยู่ว่า
เพราะว่า
เรามีงบหนึ่งวันนี้1,000 บาท
เราทำ challenge กันก็คือว่ามี1,000 บาทก็เลยคิดว่าจะอ่ะสั่ง
สวัสดีครับ อุ้ยอันนี้โทรศัพท์ ฟังนะคือ วันนี้ มี challenge ว่ามีเงินมา1,000 บาทสองคน ให้ไปเดินตึกแดง แต่ว่า กินชาเขียวไปแล้ว315 บาท
ยังไม่ถึง ตึกแดงเลย
ฉันว่าเราหารเงินกันเลยดีกว่า
มันก็ต้องมี challenge นะไม่งั้นมันจะคือแบบเราก็ซื้อไปเรื่อยอย่างงี้ ขอบคุณครับ
เอา
บ้าน
นี่ แบ่งเงินกันแล้วเรียบร้อย
challenge อันนี้340 บาทกินอะไรได้วะ ซื้ออะไรได้
ไม่ใช่ 340
ได้เสื้อกล้ามตัวเดียวมั้งเนี่ย
390
แล้วทำไมฉันมี340อ่ะ
ก็นี่ไงอันนี้มันเป็นครึ่งหนึ่งไง
ฝากไปละ
เก็บไปเลยโอ้ยฉันมี
ฉันเน้นกินอยู่แล้ว
ฉันมี ฉันแอบเติมเงินตัวเองเข้าไป10 บาทให้มันเป็น400จะได้ใช้กลม
5 บาท
ๆเมื่อกี้เขาบอกว่าให้ยกดื่มได้เลยแต่ว่าฉันอยากใช้หลอด
รอ มันต่างกันยังไง
อันนี้ใส่นมเยอะ <laughs> เหมือนกันเป๊ะ
บอกมีวิปปิ้งครีมเหรอ
อืม
ลองกินซิ
อืม อร่อยมาก อร่อยมาก
อ๋อ อันนี้คือผงมัทฉะที่บอกว่าเป็นถั่ว ใช่ไหม ถั่วปะ
อืม
และอันเนี้ย เอาแป๊บเดียวผงอยู่ข้างล่าง อัน
อืม
นั้นเป็นไง
นมนม
เอออันนี้น่าจะ แบบ มัทฉะลาเต้ที่แบบ
อันเนี้ยอันนี้กินง่ายกว่าอันนี้
อันนี้อ
อันนี้อร่อยเนาะอันนี้อร่อยอ่ะ
อกถั่วเลยอะ
ชอบอ่ะ
แลกกันมา
ชอบเหรอ
แลกกัน
จริงปะเนี่ยไม่ชอบอันนี้เหรอ
จริง ไม่ชอบ
จริงปะ
ชอบแหละแต่ว่าชอบนี้มากกว่า
ชอบอันนี้เพราะนมมันนี่ไง
ไม่ กินได้แบ่งกันกินนะ
เพราะว่าฉันดูดไปเยอะแล้วไง กลัวเสียเปรียบ ใช่ไหมล่ะ
ไอ้อันนี้แปลกดีว่ะ
แต่ฉันชอบนะอันเนี้ย
แปลกดีเออ
ฉันชอบนะ
แปลกดีกินดิแบ่ง ดูดดูด
แกก็ดูดไปให้มันเท่ากันแล้วก็แย่ง
ยังไงแบ่งกินเนี่ย อืม
อืมอร่อยมาก
เธอบอกทุกคนว่า ตึกแดงกี่โมง อ๋อ เอา
เซลฟี่
ทำไมกล้องนี้สวยกว่า
ก็กล้องนี้ยังไม่ได้แต่งอ่ะ
ไปตึกแดงกันต่อ
หืม
อุ้ยอีกาตัวใหญ่ว่ะ
อืม
คราวซีโร่
แดนถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้วทุกคน <laughs> ยังอยู่
ไม่ลด
เหมือนเดิม
ไม่ลด
คือตอนนี้นะครับเราถึงที่ตึกแดงแล้วเนาะเราก็จะสตาร์ทกันที่ชั้นหนึ่งแต่เป็นชั้นที่
ใช่
ไม่ใช่เป้าหมายของเรา
อ่า
คือชั้นหนึ่งเนี่ยภาพรวมก็จะเป็นเรื่องราวของของเก่าของตกแต่งอะไรต่างๆ chandelier ตั้งวางนู่นนี่เอาล่ะเอาล่ะ
เออ
ชั้นสามชั้นสาม
นี่ถึงแล้ว
ชั้นสามเริ่มใช่เริ่มถูกทาง
เริ่มแล้ว นี่เปิดมาก็เจอนี่กล้อง
อืม
นี่ โอ้โห อะไรวะ มีเงินอยู่แค่380 บาทซื้อเสื้อบอลยังไม่ได้ <laughs> เสื้อบอลวินเทจต้อง890
เออเออ
บาท โอ้โหคนเล่นกล้องนี่คือ
ใช่
แต่ว่าแต่ละอันก็เป็นหมื่นอยู่นะเนี่ยแค่เนี้ย
ไหนหมื่น
น่า
ไม่ใช่ราคาคืออันตัว B 2,000
อ๋อแล้วข้างบนคืออะไรรหัส
อันนั้นก็คือเป็นเลขรุ่นเขาหรือเปล่าที่เขาจดในสต็อกเขาอะ
นี่ได้แค่เคสเหรอ
ว่าขายไปหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
นี่ street โอ้ รองเท้าน่ารักว่ะ สีชมพู
เนาะ พูม่า
สีชมพูน่ารักนะพูม่า
สวย
ไม่เคยเห็นเลย มาละ นั่นก็ select ของละ
กระจกไหมครับคุณแม่ ไหนอ่ะ อ๋อนี่เหรอ หมายถึงว่ามันใบเล็ก
คิดว่าส่งนี้ ไซส์เล็กไหม
โอ้ยเสียดายอ่ะ
โอ้ย โหก็ใหญ่เกินเหรอ
หรอแต่มีแบบเดียวใช่ไหมถ้าที่เป็น
ก็ใหญ่เกิน
fur ไซส์เด็ก
ไปเด็ก แต่ว่าแกไม่เด็กแล้ว
ถามว่า
3 ขวบใส่ได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะไป
ขอบคุณครับ
อ๋อแกฉันรู้แล้วฉันอยากได้ item อะไร
อะไร
ลายเสือหรือว่า Animal Print
Animal Print
เสื้อกางเกง fur กระเป๋าอะไรก็ได้ที่เป็น Animal Print
Animal Print ไป ส่วนฉัน น่าจะหลายพันถ้าอยากได้
แกอยากได้อะไรอย่างเงี้ยเลยใช่ไหม
แค่เสื้อแค่มองเออเนี่ยอยากได้อะไรเงี้ยเนี่ย
เนี่ย อยากได้อะไรอย่างเงี้ยอุ้ย
พวกอะไรเงี้ยเนี่ย แจ็คเก็ตอะไรเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย
อันนี้แกมีปะ
แนวเนี่ยมันหนังเนี่ย
ละลานตาไปหมดเลย
ดูสิโหเนี่ยมีเข้าไปเยอะมาก ฉันเริ่มเห็นแล้วว่าฉันอยากได้อะไร
นี่ไงกระเป๋า
ฉันอยากได้เสื้อบาสเล่นฟิตเนส มันจะได้ไหม380
อ๋อ
บาทมันมา หาดิ
ไม่ได้หรอก นี่ไง
ไป
NBA
นี่ตัวเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้น2,500ค่ะ ที่ร้านขายของแท้นะคะ
ครับผม
มือสองของแท้วินเทจ แต่ละตัวไม่เท่ากันค่ะ
ว้าวสวยนะ
นี่ ไปใส่
คุณพี่
ฟิตเนสข้างล่างข้างล่างเหมือนกันนะใช่ไหมฮะ
แล้วเราเนี้ยครับ
ไม่เท่ากันเหมือนกัน
อ๋อไม่เท่ากันเหมือนกัน
อ๋อ ตัวโตก็เป็นพันอ่ะเนาะ
พันนะเนาะ
หาของเก่งเนาะคุณพี่
สวยว่ะซานฟรานซิสโก มันไม่ challenge เนี่ย380ก็ต้อง
หมายความอะไรไม่ challenge
มันคือ มันใช่แต่มันไม่ใช้ เหมือนแกไงใช่แต่ไม่ใช้ ไม่ challenge
มันแพงมันแพงค่ะ
ใช่
มันจะเป็นไม่ใช้อะไร
ไม่ได้เล่นบาสไงฉันไม่ได้เล่นบาสฉันจะซื้อไปทำไม
อ๋อ อ๋อ เออเข้าใจได้ อุ้ยอันนั้นที่แกใส่อ่ะ
เออใช่ใช่ใช่แต่มันท้อนี่ว่ะ
เออ ฟังนะ แก ใครมาเนี่ยถ้ามีเวลาเดินอ่ะเดินไปเถอะนะถ้าสมมติว่า ยิ่ง เจอร้านที่ของเหมือนกันนะแกเชื่อป่ะว่าราคาต่างกัน1,000 บาท
เมื่อกี้เนี่ย
อันนี้3,900 นู้น4,900
ใช่ป่ะ อ๋อเออใช่
เดินไปเถอะ
ต้องเดินไปก่อน
ใช่
เดินจนจบปุ๊บหมดแรงกลับบ้าน
แล้วค่อย ก็ไม่ได้ซื้อ
ไม่ซื้อ ก็ของมันเหมือนกันเยอะอยู่นะ
<laughs> บางส่วนสัดส่วนหนึ่ง
ตัว Star Wars เท่ากันเลยราคา
อืม
ต่างกันพัน
อ๋อฉันรู้แล้วฉันอยากได้อะไร ฉันอยากได้อันนี้ เสื้อเชิ้ต crop อะ แต่อยากให้มันปล่อยกว่านี้ อุ้ย
ไม่ได้
490ว้ายฉันว่าฉันได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ อะไรอ่ะ
เออ
วิสีเหมือนตัวที่ฉันเอาไปเกาหลีเลย เป็น
เห็นใหญ่ไปป่ะ อันนี้เอาละหนึ่ง
ได้แล้ว ได้แล้วหนึ่งชิ้น จ้ะหนึ่งชิ้นตักต่อ
เขาเอาจริงว่าฉันแค่ซื้อชิ้นแรกก็ ทะลุไปแล้ว
<laughs> มี380 บาทซื้ออะไรได้
อืม
เนี่ยนะ
อืม
เวลาเรามาเดินที่นี่นะคอเราจะเป็นนี้
ใช่ ตัวไปแล้วแต่คอยังไม่ไป
แล้วคือแบบ คออย่างนี้แต่ขายังเดินอยู่
เออ
มันปวดมันเหนื่อย เพราะว่ามันมีแต่ของน่าสนใจ
มันเป็นเรื่องราวของการมองเหลียวเข้าใจปะ ขึ้นขึ้นขึ้นทุกคน
หมดแล้วใช่ไหม
ไม่หมดหรอกแต่ว่าไม่เดินแล้วเปลี่ยนชั้นแล้ว อ่ะชั้นนี้เป็นเรื่องราวของอะไร
อันนี้มัน ที่จริงเสื้อผ้ามันก็รวมๆกันหมดเลยปะทุกชั้นอะหรือมันมีแบ่ง
ใช่ รวมๆอ่ะชั้นนี้เป็นชั้นที่เราน่าจะเสียตังค์ได้ง่ายเพราะว่าเป็นชั้นที่ select ของมาแบบเข้าถึงง่ายมากกว่าชั้นล่างนะ
ซ้ายหรือขวา
เอาซ้ายขวาก่อน
ขวาก่อน <laughs> ขอนั่งหน่อย
สวยไหมสวยนะ
เอออันนี้เป็นเสาเหลืองอะ
ใส่แล้วสวย ใส่แล้วสวยนะ
สวยนะ ฉีดยาคือมาที่เนี่ย ยายหนูก็ชอบไปฉีดยามาฉีดยาแล้วบอก ต้องฉีดยาเขาเยอะๆเวลาเขาจะบอกอะไรเงี้ยแล้วเขาจะแบบเออดีเหรอถ้าแบบมาไม่ฉีดยาเขาจะไม่ค่อย
อ๋อ
สนุกเขาต้องฉีดยา
ว้ายสองตัวสองตัว300
สวย เฮ้ยจริงป่ะ
ตัว
สวยมาก
ตัวละ200สองตัว300
โอ้คุณพี่ลดให้ ไปเลยเนี่ยอยู่ในงบเลย
ตัวนี้ใส่เราต้องสวยมากแน่เลยอ่ะแค่ดูด้วยตาก็รู้แล้วว่า
อยู่ในงบเลยอ่ะ เออสวย ถ้าชงได้ เนี่ยนะชงแล้วเขาก็จะ ใส่ดูเขาจะชอบ แต่ถ้าไม่ชงนะเขาก็จะเดิน สวยมากเนี่ย เออ มันชอบทรงแบบนี้มากกว่านี้อีกอะ
ฮะ
มันชอบทรงแบบนี้มากกว่าเนี่ย
ฉันชอบทุกอันแหละไม่งั้นฉันไม่ซื้อหรอก
สวยเนี่ย2 ตัว 400เองอยู่ในงบ เออเขาบอกว่าชอบก็จะเดินงุนง่านงุนง่านไปมาเอายังไง
I take this one.
เออ นี่เอาละ2 ตัว
ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่เพดานสูง ใครที่กลัวที่แคบก็เดินสบายหน่อย <laughs> เห็นไหมเพดานสูง เมื่อกี้จะเป็นโซนที่หลังคาต่ำ
เมื่อกี้สูงกันเลย คือที่นี่นะครับ เวลามาเดินคือเราจะไม่มองหน้ากัน เราจะแค่มีเสียงสนทนากันเฉยๆเพราะว่า คอยังไม่ว่างโฟกัสยังไม่ว่าง
ถูก
อยากได้อ่ะตัดสินใจแล้วอยากได้กางเกง ยีนแบบเคนดริก ลามา
อืม อุ้ย ว้ายสวยจัง ลายเสือตัวนี้อยู่ตรงไหนเนี่ย ว้าย ดูใช่อ่ะ มีสีน้ำตาลด้วย เลือกไม่ถูกเลย เอาสองอันจ้ะ ได้อะไรอ่ะ
ได้ผ้าเหรอ มาดู
<laughs>
กางเกงเบกกิ้งจีนอยู่
ฉันก็หาแกตั้งนานฉัน เลือก
ได้ผ้ามาอีกแล้ว
เออสองอัน
ในที่สุดเราก็ได้แล้วนะครับ นี่ เราหาทรงนี้มานาน แกฉันได้แล้ว แล้วทรงนี้ ถือ
อะไร
นี่เราอยากได้ทรงนี้
ได้เหรอ
ได้แล้วนี่อยากได้นู้น
เปิดไมค์อยู่หรือเปล่า
จะไปลองเดี๋ยวไปลอง
หรอลองที่ไหนอ่ะ
นี่ สีเหมือนตัวนั้นเลย
เออ
นี่ขอดูตัวนี้หน่อยนะ
อ่ะลองลองลอง
นี่มีทรงนี้เลย สีนี้
เออเอาไปเลย
จะเป็นทรงเดียวกับที่ผมใส่แต่แค่ไม่มีสกอต
ใช่
เนี่ยได้เลย
ใช่ นี่เท่าไหร่ไม่รู้พี่
แล้วเอวได้เหรอเนี่ยเอวดูใหญ่นะเนี่ย
34ต้องลองไหมไม่ต้องลองหรอกมันก็
มันก็ ผมเอว34แต่ตัวนี้ที่ใส่อยู่ 36
แล้วซักเดี๋ยวมันก็หดอีกไหม
ไม่หดแล้วพี่ไม่มีทางหด
ไม่หดแล้วใช่ไหม ได้แล้วก็ใส่เข็มขัดเอาก็ได้เพราะว่ามันใส่คลุมอย่างเดียวเนี่ย
เอาไปเลย เอาไปเลย
เท่าไหร่นะพี่
ผูกเอวเอา
1,100ขายอยู่1,200ครับ
มันโอ้ยพี่เอารถให้ด้วย
เอาไปเลย
ใจดีโคตร เอาตัวนี้ครับ
ผูกเอวเอา
ได้ละ ตัวเดียวเลย มีงบแค่380 บาท เกินไปนิดเดียว
อืมพักเกิน
เกินไปนิดเดียว
เอาไปมา300มานี่
ไม่ได้แล้วเหรอไปแล้วเหรอ
ก็เดินไปแล้วจะเดินอะไรอีก
หมดแล้วเนี่ย หมดแล้วชั้นหนึ่งแล้วนะ ชั้นหนึ่งแล้วนะถูกใจไหม
ง่วง
แกเป็นคนชวนฉันมาแล้ววันนี้ challenge พังหมด
<laughs>
เอาเลยพอ38 บาทซื้ออะไรได้
ไม่ ไม่มีทาง
ซื้ออะไรได้
เออมีตังค์ให้ใช้100บาท แบ่งกันคนละ50 บาท
ใช่
โอ้ย
เรามา สรุปกันดีกว่า
เออ ฉันเตรียมโบกราคาละ อ่ะของฉันก่อนของฉันเยอะ
แกเยอะมาก
<laughs> ไม่เยอะมาก
มีอย่างเดียวมีอะไรบ้าง
ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคา ร้านแรกก่อน ร้านแรกได้ เสื้อ เป็นแบบว่า mini T-shirt มา ราคา490ตึง
ตริง
เป็นลายสก๊อต
ลายสก๊อตหนึ่งตัว
สีเขียวแล้วก็ได้ลายสก๊อตมาอีกสองตัวเป็นเสื้อแขนยาวลายน่ารักมากสีสันแบบ เห็นไหม6 โมงละ
เพลงชาติวะ
6 โมงละ สองตัวในราคา 300 บาท
สองตัว เขา คุณพี่ใจดีซื้อโปรโมชั่น
แล้วก็ผ้าผืนละ100มีลายเสือ
นี่
นี่ไง Animal Print นี่ไง
ได้แล้ว
ได้แล้วแต่เป็นได้เป็นสกาฟ
เสือดาว
นี
นี่่
แล้วก็เป็นลายแบบ
เสือดาว
ออกแนว โซ่แซ่อะไรอย่างงี้
โซแซ่ ฟิลกุชชี่ว่ะ
เออ
ฟิลกุชชี่
ผืนละ100
เป็นร้อย
หา ฉันได้ทั้งหมดเนี้ย
ราคา
จริงปะเนี่ย990 990
ไม่เกินงบ
เกิน แต่ว่าฉันตกใจว่าทำไมมัน
<laughs>
ฉันคิดว่าฉันเสียไป1,000 กว่าบาท
เหรอ
990ทุกคน
990
เออ
เป๊ะ
ได้หลายชิ้นมาก อ่ะ
ส่วนฉันไม่มีอะไรเลย ตัวเดียว
เลยตัวเดียวเป็นไง
เจอแล้วนี่ 1,100 บาท
โอ้โหเห็นเวลา
จบ
เขาเล็งปลาหมึกแถวบนน่ะ
จบ ปลาหมึกเดียวหมด
แกเล็งปลาหมึกแถวบนน่ะ
ฉันเป็นทาสการตลาดบอกเลยถ้าวางปุ๊บโอ้
เออ
มันจะมีแสง
อืม เข้าใจ
แบบถ้าเดินเดินปุ๊บมันแบบมีแสงคือใช่
เข้าใจ ของ
ใช่ก็ต้องจัดเลย
แกก็คือถ้าสมมติว่าเดินเดินอีกร้านหนึ่งแล้วขยันคุยนิดนึงนะ
เออ
แล้วสภาพมันอาจจะยับยับอ่ะ
เออ
มีเหมือนกันผืนละ20 บาท
อ่า
นี่ผืนละ100แต่ว่าลายไม่ได้ใครลายมันไม่ได้เหมือน
จบ มันไม่เหมือนกัน
ลายมันไม่เหมือนอยู่แล้ว
ใช่ลายนี้มันดีกว่า
อ่ะจบ
เออไม่
ไม่ต้องคิดมากทั้งนั้นอะ
ต้องคิดมา
เรียบร้อยวันนี้
380เอามาซื้ออะไรก่อน
1,000 บาทสองคนอะตายเลย
นี่แค่เบาๆนะนี่แค่เบา
เออนี่แค่เบาๆแบบเป็นจับฉ่าย
ๆต้องใช่
feel แบบว่าชีวิตประจำวันใส่เสื้อผ้าอะไร ก็จะเป็นเสื้อผ้าที่
ใช่
joy ๆอืม
เนี่ยจบแล้วกับคลิป ตึกแดงขนาดใส่รองเท้าวิ่งมาเนี่ยยังปวดหลัง
หมดเลยอ่ะ ใช่ไหมเนี่ยเป็นที่รองเท้าแล้ว
เป็นที่ ของแก
ฉันนวดให้
กลับไปยืดหน่อยกลับไปยืดหน่อย
ว้ายแบตจะหมดแบตจะหมด
อุ้ยเหลือ 5% ต้องรีบปิดแล้วทุกคน
เออเออเนี่ยวันนี้เดินเยอะเสื้อเหม็นเลย
เหม็นอีกแล้ว อะไรวะ เสื้อแกเหม็นจังเลยอะเป็นอะไร
พอละพอละ พอละ
เสื้อก็ไม่เหม็น ถ้าแกหอมนะแกจะน้ำหอมของอะไร
หืม
แกใช้น้ำหอมของอะไรหอม
หอมเหรอ
ชอบหอมหอมทั้งวัน
อืม ปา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 ไปกันดีกว่า อะไรดมอะไรอะ มาดมบ้าง อ๋อ
ขอบคุณนะครับ ไม่ใช่
แกเขินคนอื่นเหรอ
ใคร ถามว่าเขินใคร
มี ไว้
ตึง
ชัดเลย
ขนาดอะไรนะ ตอน
ขนาดในรั้วในวังนะเนี่ยในวัดในวา
<laughs>
ไปกลับกันดีกว่า
ไม่ไหว กลับบ้านเนี่ย
บ๊ายบายครับทุกคน
ไม่ครับ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ หลงทาง เจอบททดสอบจิตใจ เหมือน ตอนนั้นเลยอะที่ไปถ่ายละครแล้ว เราต้องมุดมุดอะไรอย่างเงี้ย แกยากอยู่นะ เป็นเล่นนะเนี่ย
อืม